สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ
เกี่ยวไปคนแหม่เลี้ยน
มื้อนี้สิพามาเบิ่งบ่าวเบิร์ดครับมันสิถอยได้บ่มื้อนี้
เออ
<laughs> มาเบิ่งบ่าวเบิร์ดถอยพ่วง แอบ แอบไหมแอบไหมอย่าแอบทั้งขวาเพีย มันบ่ได้แอบไหมเดินหน้าไหม เออเรามาเจียวกำแพงดิ <laughs> มาหักมาหักมา หักมาเลย เดินหน้าแอบมาซีดทั้งขวานี่แม่มาซีดทั้งขวานี่แม่ ไอ้โอ้เคลียร์ทางไอ้โอ้ ง่ายมอไซค์ มาเบิ่งบ่าวเบิร์ดมันสิโยกจากเทียครับมันสิถอยเข้าซอกนี่
ฮะ ไหน แยกเขาไหนล่ะ วัน รู้ไหนเลยเนี่ย โอ้ยแจ้งกูได้ยังวะ เออมันเหี่ยวไม่ดอกเหี่ยครับทีบเลย เออแก้ไม่ดอกเหี่ยครับทีบเลย
เดินหน้าไปไหมตั้งลำไหมตั้งลำให้พ่วงมันตรงตรง
เบิด มึงก็ต้องถอยเขาเนี่ยมึงมาเดินหน้าเขาว่ามึงเนี่ย
<laughs> เขาหลายจนเหี้ยติแม่ โอ้ <laughs>
ถอยก็ได้ถอยไปตรงๆเอานาเขาไปช่วยคุณก็ได้เอานาเขา
บ่ได้ดอกแต่มันถอยมานี่มันก็บ่ตรงแล้ว
เห็นความมันตรงวัดอ่ะ เอานาเขาได้
ตั้งพ่วงให้มันตรงๆค่อยถอย แต่ก็แม่ ของผมแล้วแล้ว
หมาเฮ็ดหน้าใช่ปะ หมาเฮ็ดหน้าใช่ปะ
ได้ ขาดร้อยอยู่ สามสิบสามถุง
ก็หมาเฮ็ดหน้า
<laughs> โอ้ย